สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พามา PVP นะคะ นี่พี่มาอ้อยโอเคนะคะกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ พี่กัดคลิป นี่สองคนนี้กำลังPVP กันอยู่นะคะ พี่มอยก็โซโล่เดี่ยว ไม่ใส่เกราะด้วยนะประเด็นอะ นี่เป็นไง map นี้พี่ทำเองนะเนี่ยดูเป็นไง เป็นไงโอ้โห นู่นมีชื่อพี่หมออ้อยด้วย มาสิจ๊ะ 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 มาหนึ่งหนึ่งกับพี่มอยนะตอนนี้อันนั้นนะ
Go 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 PVP with me okay มา
มาสิมา3
มามา
2 1 นับ
with you with you go ต่อคิวกันนะน้องแก้มน้องแก้มแล้วก็นี่รู้ต่อคิวกันนะ
อ๋อมียงมีเยอะนะ นับดิ
มาดิ มา เออมา
โอ้ย
เปิดก่อนได้เปรียบน้องเปิดก่อนได้เปรียบ
คนนี้เหรอ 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 เริ่มเลยมา
โอ้ยโอเค
คนนี้แหละที่พี่สู้เขาไม่ได้ทุกคน แต่ครั้งนี้พี่ไม่รู้พี่จะอุ้ยพี่สู้ได้ คนดูพี่เหลือแบบ3ก้อนนะ เฮ้ยพี่ชนะ โอเค เดี๋ยวรอพี่อีกหนึ่งดวงกับอีกครึ่งหนึ่งก่อนนะ อ่ะอีกหนึ่งดวง ทุกคนสามารถให้คะแนนพี่ได้นะคะเนี่ย แมปเนี้ยทุกคนเต็ม10ให้ทุกคนให้เท่าไหร่อันเนี้ยพี่สร้างเองเนี่ย แต่ว่าตรงนู้นนะพี่ม้อยเป็นคนทำนะคะเนี่ยกับต้นไม้พี่ม้อยปลูก เนี่ยแมปอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะรีเสิร์ชให้ดูอีกทีนึง
Go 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 go
โอเคไหมคะ โอเค พร้อมแล้วมา เอ้าทำไมคนนี้เข้ามาอีกอ่ะ
แล้ว
คนนี้ต่อสู้ไปแล้วนะ คนนี้ต่อสู้ไปแล้วเมื่อกี้นี่นะ ใครเอาต่อสู้กับใครอะ
Now with baby you go
โกกับใคร คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ หรือว่าคนนู้นอะ ไม่เอาเลย อ๋อ มาดิ มา
ดูพรุ่งนี้จบกันนะจ๊ะ
อุ้ย ตาย พี่ตายได้ไง คนดู
ดูเขา15 นาทีได้รับไปเลย
ใจพี่เต้นตรึบตับตรึบตับตรึบตับตับ มาอีกรอบนึงมาคนนี้มา อย่า อะไร เฮ้ยเมื่อกี้คนเมื่อกี้ไม่ได้จะกินนี้นี่นะ นี่รุดออก
น้องแก้มออกก่อนน้องแก้มออกก่อนน้องแก้มกับเบบี้จูนออกก่อน
เอาออกยังไงวะ <laughs> ออกไม่ได้
งั้นตีกันเลย
เอา
ตีเลยตีเลยตีเลย ตีเลย
อุ้ยทำไมเล่นเชิงนี้อ่ะ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย มากลางตรงนี้ดิ โอ้โหเข้าทั้งคู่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 โอเค ชนะ อย่างมันนะพี่บอกแล้วเห็นปะล่ะ พี่บอกแล้วมันอย่างเงี้ยเวลาชนะ <laughs> เวลาชนะนะถ้าเวลาแพ้อีกเรื่องหนึ่งนะ มา เนี่ยมันฟันพร้อมกันอ่ะคนดูเห็นว่าใครฟันก่อนก็ได้เปรียบอ่ะโอเค โอเคพี่ชนะ2แล้วคนดูพี่ได้2คิวแล้ว เฮ้ยเขาซุบซิบอะไรกันอ่ะ คนดูดูดิเขาซุบซิบซุบซิบอะไรกันอ่ะ แล้วเข้าไปดูนะคะว่าเขากำลังคุย โอ้จะดูว่าคุยกันว่าใครจะเป็นคิวต่อไปอย่างนี้ปะ ใครคะ ต่อไปใครคะ อันนั้นนะมีแบบส่งให้ไป <laughs> มีส่งให้กันไปด้วย มีส่งให้กันไปด้วยมาเนี่ยคนนี้ไม่เคยตีด้วยสวยแล้วไง เขาจะเก่งกว่าเราไหมหัวใจมันเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับทุกทีที่มันตีอ่ะทุกคนทำไงอ่ะมันแบบตื่นเต้นนะ สตาร์ทมา มาดิเดินเข้ามาดิ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโหตีไม่ยั้งเลยอ่ะใช้คอมแน่เลยคนนี้ โหพี่แพ้แล้วคนดู ดูเสียงดิ พี่แพ้แล้วคนดู ขออีกที ขออีกที ขออีกทีหนึ่ง มันไม่ใช่ ตัวลอยเลย มา ขออีกรอบ ขออีกรอบมา อุ้ยเดี๋ยวอะไรยังอะ มาตาสุดท้ายขอตาสุดท้ายถ้าแพ้ก็คือจะไปยืนตรงนู้นแล้วอินเสิร์ต เร็ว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  อุ้ยพี่ได้พี่ชนะเห็นไหมพี่บอกแล้วมือเมื่อกี้มันแบบว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ตอนนี้โอเคแล้ว เฮ้ย ใครว่าห้าวเหรอ <laughs> ห้าวเหรออยู่ดีๆมาตีอะ ห้าวเหรอคนเนี้ย คนนี้ห้าวเหรอ คนนี้อยู่ดีๆมาตีพี่เฉยอะคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยมาดิลงมาสามมาเลยดิมาดิโห <laughs> เฮ้ยคนนั้นมีปีกได้ไงอะคนดู เขามีปีกได้ไงอะดูดิ เฮ้ยเขาซื้อเหรอเขาน่าจะเติมอะ ใครวะเขาชื่อว่าอะไรอะ คนชื่อนี้แน่เลย ดูดิ อ๋อเขาจะโชว์พี่ม่อยดูเขาจะโชว์พี่ม่อยพี่ม่อยบอกบังตา <laughs> พี่ม่อยบอกบังตาหลบดีกว่า สตาร์ทมา เอานอนรู้สึกอีกทีนอนไปกองอยู่ที่พื้นแล้ว รู้สึกตัวอีกทีอ้าวไปนอนกองอยู่ที่พื้นแล้ว <laughs> ขอโทษนะ ขอโทษนะมันนอนอย่างนั้น go อ้าวไป <laughs> ศพสองศพสอง ไปนอนกองอยู่ที่พื้นศพสอง มาพร้อมยัง อ้าว <laughs> อีกแล้ว ไปนอนกองอยู่ที่พื้นเหมือนเดิม สตาร์ทมา มา มา อ้าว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  อุ้ยมันสูสีมากเลยทุกคนคือแบบอีกทีเดียวพี่ตายได้เลยนะคะแต่พี่ยังไม่ตาย <laughs> หนึ่งก็มาเลยมาเลยมาเลย โอเค แพ้พี่จะไปนู่นแล้ว ชนะแบบเงียบๆชนะแบบใสๆ <laughs> โอ้ยโอ้ย ตาย โอ้ยตายจริงๆแล้ว โก้เลย น้องน้องกลัวอะไรกันคะ <laughs> นี่คือสนามประลองนะคะไม่ใช่ว่าให้มายืนน้องมองหน้ากันนะคะตอนนี้ โอเคน้องเทนวิ่งเข้าไปใส่แล้วนะคะแต่ว่าน้อง AO วิ่งหนีนะคะน้องเทนก็ทำท่ายึกยึกยักยักนะคะตอนนี้สองคนถือดาบเข้ามาแล้วนะคะ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปแล้วกินไก่ดิบด้วยนะคะตรงนี้ก็มีโซนอาหารนะคะเนี่ยแต่กินไก่ดิบนะอุ๊ย กินไก่ดิบทำให้หิวนะคะใช่ไหมอะ สมะเอาโกเลย โอเคเข้าไปใส่กันแล้วนี่คนละหนึ่งทีคนละหนึ่งทีพร้อมๆกันคนละหนึ่งทีคนละหนึ่งทีน้องเทนออกจากสนามแล้วรีบเข้ามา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  เข้ามากระโดดเข้าไปไปกระโดดเข้าไปอย่ากินอย่าเพิ่งกินสิเขาได้เปรียบไปเข้าไปโอเค โอเคอ้าวเรียบร้อยนะคะตอนนี้แชมป์ก็คือน้องเทนนะคะเทน 007x นะคะโอเค บิ๊กบิ๊กนะบิ๊ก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 ฟาดน้องเทนไม่ยั้งเลยนะคะนี่ตอนนี้น้องบิ๊กเป็นแชมป์ไปนะคะโอเค EP นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะเพราะว่าสำหรับคลิปนี้คือยาวนานมากเลยคนดูคือแบบ มันอยู่นะคะสำหรับที่พี่ม่อยจัดกิจกรรมMinecraft Drop นะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้เป็นวันที่22นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้ว นะคะสำหรับที่พี่ม่อยจะมา อัดคลิป Minecraft อย่างนี้อนาคตไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะคะสำหรับ ที่พี่ม่อยจัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมานะคะ Minecraft Drop นี่คือที่พี่ม่อยมี Minecraft Drop คือ แจก skin นะคะคนดู แต่ว่าพี่ลงคลิปช้าไปหน่อยต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามพี่ม่อยได้นะคะพี่ม้าอ้อยโอเคนะคะเดี๋ยวพี่จะทิ้ง TikTok พี่ม่อยให้ละกันนะคะ ไปติดตามกันได้นะคะพี่ม้าอ้อยนะคะ จะ stream เกม Free Fire นะคะแต่ว่ามันมี Minecraft Drop ขึ้นมาพี่ม้อยเลยมาเล่น Minecraft นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไปเจอกับ Insert สวยๆได้เลยค่ะ